สวัสดีค่ะต้องกินแซ่บกินนัวเนาะค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดมาค่ะมาเบิ่งเลยค่ะ นี่ เห็ด เห็ดกอเนาะค่ะอันนี้คือเห็ดกอ เห็ดกอ เคลียร์ได้ค่ะเคลียร์เบิ่งแม่นเบิดละค่ะน้ำมันนี่นะ เคลียร์ โอ้ยพี่น้อง มันเถาค่ะ มันเห็นตอนเถาแล้ว ดอกเถาเอาไปใส่อัน เอาไปอันนี้เอาไปอัน แกงเอาน้ำหวานมัน บอกเอาไปปั่น ไปปั่นเอ็กเชียมันค่ะ พี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยพี่
อยากได้ไหม
มันอัน
แม่ครับ
โอ้ยอันนี้มัน
อยากได้
ฝุ่นค่ะทางฝุ่นแม่นเบิดได้ค่ะทางฝุ่น
อยาก ได้ ไหนเขี่ยเฮ็ด
แม่นแล้ว นะคะ นี่ก็แม่นในดอกอ่อนๆนะ
ยายได้จักอัน องเตอร์ได้หลายอันนะ
โอ้ยอันนี้เคลียร์ นะคะดอกอ่อนๆแม่นเบิดละค่ะพุ่นนะพี่น้อง เนี่ยข้างนี้แม่นเบิดได้ค่ะนี่ แล้วก็เคลียร์ไปจังซี่ละค่ะ ปืดหาเห็ดปืด เนี่ยมันแต่สีจุลูอยู่ขึ้นนี่ค่ะนี่เคลียร์ออกเบิดนี่ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ โอ้ยมันดอก มันดอกบานเนาะค่ะ มันเถาแล้ว เรามาค่อนข้างที่จะช้าหน่อย เลขอัน มาเห็นบอลบอลอิวเห็นแบบว่าตัด แบบซูมเข้าไปอิวเห็นว่าเห็นว่าอีตัดนะ นะคะ พอดีกินเลยค่ะ จับไว้ก็ได้ อีกดอกแล้วค่ะ อืมแม่นเบิดแล้วค่ะนี่ เนี่ย นะคะ เห็ดกออันเห็ดกอแดงค่ะ หวาน
แม่แล้วยังถ่ายคลิปอยู่
เห็น อืม นี่ค่ะมันกับจุลูอยู่ขึ้นนี่แหละค่ะ มันก็เคลียร์ออก แดงเห็นไหมคะ นี่อีกค่ะ นี่มันก็จุลูอยู่นี่แม่มาเขาก็เห็น นี่ค่ะเห็ดก่อ อ๋ออันนี้ก็ เห็ดผีเบื่อเนาะค่ะ เห็ดก็เห็ดหยังล่ะ กินบ่ได้เด้อค่ะนี่ แบบนี้นี่กินไม่ได้เห็ดแบบนี้กินไม่ได้เด้อค่ะ มันก็จะคล้ายๆเห็ดปวกไก่หน่อยเนาะ เห็ดอัน เห็ดหนางัวค่ะ เห็ดหนางัว นี่ค่ะปลาเห็ดแม่นเบิดเลยในปลาเห็ด ก็สิมี <laughs> เอาหมูมานำ <laughs> มีโพนมีเห็ดอ่อมโพนด้วยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อีกดอกหนึ่งโอ้ยเถาแล้วพี่น้อง อันนี้ก็แม่นโอ้ยแสดงว่ามันออกอัน โอ้ยมันแก่เบิดแล้วค่ะ นี่เห็น เนี่ยค่ะ แก่เบิดแล้ว เอานี่ออก นะคะ นี่อีกดอกหนึ่งนี่ เอาไปปั้น เอาไปปั้นเอ็ดน้ำเสือเอ็ดอันนั้นเนาะค่ะเนาะอัน ไปปั้นเอ็ดน้ำเสือเอาไว้ไปวานไปวานแล้วสั่นเอาไปหด นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง อืม เอ้ยแกงสดน้ำ สดน้ำมันหอนเนาะค่ะโอ้ยมันเถ่าไหม มันเถ่าค่ะ เห็นบ่คะ เขาเคลียร์ เขากันเคลียร์กันป้าปืน อันนี้คือดอกเถา มาพี่มึงมาจับโทรศัพท์ให้กูด้วยเนี่ย เออมาพี่ อันนั้นเราบอกกดละจี โอ้มันจะเฒ่าแล้วเนาะโอ้มันจะเฒ่าแล้วดอกนะ
ขี่อยู่
โอ้ย นี่ค่ะ เฮ็ดที่ไปเก็บมาค่ะ นี่ค่ะก็ที่ได้ประมาณนี้มีแต่ดอกเทาๆสิมาแกงนะคะ